đây nó năm mươi thôi anh em anh em dừng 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 ข้างหลังยกโบนะครับผมไม่รู้จะพูดยัง ว่าใช่ไหมมึงทำได้ไหมข้อสอบเมื่อกี้เหงื่อไงปุ้ยมึงทำได้เหรอโอ้แล้วมึงอ่ะช่วยช่วแม่อะยากสิเพื่อจะทำไม่ได้กันหรอกของพูได้สวยเลยไม่ได้สักข้อหนึ่งกูว่ากูได้พาแม่กูมามาโรงเรียนแน่กูเรียกแม่กูติดซูนชัวร์แบบนี้สมแล้วแหละแกทำัวแบบนี้เพื่อกูว่าอย่าพูดมากเลยกลับบ้านดีกว่าไปสายแล้วมึง ไไม่่้ปิดเครื่องมันเป็นเครียดที่ว่าสอมไม่ได้แน่เลยกูกว็ว่างั้นไปดูที่บ้านหรือเปล่าจากวันนี้จะมีเราเราและนาย <c oughs> เฮ้ยเอ็กมึงเป่วยร้อเบอร์สองทำไมวะปวดร้อนเดีเปิดเบอร์สามก็ได้เร่งแหม่แล้วมวึงมาทำไมได้คนนี้ไม่ถามว่าทำไมแกมไม่ไปโรงเรียนหลายวันอ่ะเราเป็นเกมจนเคีียดกินเหล้าไม่ใช่กู <owad Es> เรียนไม่รู้เรื่องแล้วกูเรียนไม่ชันแล้วไม่อยากปรึกษาใครวะโอ๊ยไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวกูสอนได้เองได้ยังไง1900บอกมึงนั่นแหละปล่อยให้กูขาดอยู่หลายวันกูไม่ต้องปรึกษาใครกูไม่กล้าไปแล้วทั้งแต่สอนไม่ได้แล้วทำไมมึงไม่โทรมาหากูสายไม่ตัวกันวะเพราะกูไม่มีตังค์โทรได้ไงอ่ะเมื่อกี้พวกมึงมีตังค์ไม่โทรมากูกูหยอดไปก็ไม่รับสอนให้จริงแล้วยว้ยเป็นทีเดียวไม่สอนกูกูพูดจริง ได้ถ right? well, ้าเกิดมึงจะสอนกูว่าแต่พวกมึงทำไมเพิ่งมาวันนี้วะเราไม่รู้กันไงนึกว่าแกไม่สบายวันสองวันนึกว่าแกก็จะไปแล้วทำไมพวกไม่ชอบหากูบ้างอ่ะกูเลยไม่ติดเลยเออทำไมไม่ติดวะอ๋อมึงหยอดมามึงอะไรส่งดอกจันส่งสองให้กูใช่ไหมกูมีการกูก็ไม่มีกูบอกให้มึงเปลี่ยนโปรโมชั่นเออแบบนี้ไปโรงเรียนพรุ่งนี้ไปโรงเรียนเลยพรุ่งนี้เราจะไปด้วยกันโอเค พรุ่งนี้เราจะกลับไปด้วยกันเราไปโรงเรียนว้ยไม่ได้ตามมันน้องดิารักกันเนาะงี้ว่าไปไหมเดี๋ยวมาเองก่อนเนาะเออโลอยู่ไหนวะนี่ได้ข่าวว่าทำการบ้านเป็นกันเนาะเดี๋ยวมาที่ลานร้อยปีเดี๋ยวเราสอนนี่กันโอเคโอเคนะเดี๋ยวมาโอเคโอเคทุกเีจากวันนี้ มีเราเราและนาย,นายจดจำไว้ตลอดไปไม่ทิงกันหากมีเราจะมีนายรวมทางไม่มีไว้วันคือเพื่อนกันเพื่อนตรา 吧，那个<的>，那个是吧？<的> หลังจากนั้น M, X และ K ก็ขยันและตั้งใจเรียนจนจบปริญญาตรีและมีงานทำในที่สุด K ได้ทำความฝันของเขาให้เป็นจริงเขาได้เป็นตำรวจในพื้นที่3าจังหวัดชายแดนภาคใต้า M, ได้เป็นสถาปนิกออกแบบภายในสมใจอยากและ X ได้กลับมารับใช้บ้านเกิดในฐานะประหลัดคนใหม่